สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง CodingByAmp นะครับ ในหัวข้อของวันนี้นะครับที่เราจะกลับมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของ Blazor นะครับ blazor.net นะครับ เป็น part ที่ 2 ของคลิปนี้นะครับ ของวิดีโอโปรเจกต์นี้นะครับ เนื่องจากโปรเจกต์แรกนะครับที่เรา ทำไปนะครับ เกิดปัญหาก็คือการเซฟการ บันทึกหรือ command ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเราลืมใส่ render นะครับ <coughs> render <coughs> นี้นะครับ ก็คือ render mode นะครับ render mode ที่เราจะต้องใส่ก็คือ render mode interactive server นะครับ เมื่อเราเพิ่ม render mode เข้าไปนะครับ ตัว ฟอร์มของเราก็ทำงานได้นะครับ command ปุ่มของเราก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ที่เราทำไปนะครับ ก็จะสามารถที่จะบันทึกข้อมูล ลบข้อมูล แล้วก็ แก้ไขข้อมูลได้นะครับ ในวันนั้นนะครับที่เราทำก็คือเรื่องของ Product นะครับ เรามาลองดูเรื่องของ Product นะครับ ที่เราทำในวันนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีเมนูปุ่ม Product List นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มได้แล้วนะครับ เพิ่มข้อมูลได้แล้ว นะครับ กดปุ่ม Add Product นะครับ สามารถที่จะเพิ่มสินค้าได้นะครับ เช่นหนังสือนะครับ เรากรอกข้อมูลได้แล้วนะครับ ราคานะครับ 100 บาทนะครับ กดปุ่ม Add Product นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราไปดูที่ฐานข้อมูลนะครับ <coughs> วันนั้นเราติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ อย่างอื่นเราก็ทำตาม ChatGPT แนะนำได้เลยนะครับ Table Product นะครับ จะเห็นว่านะครับมี ข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ Status Flag ตรงนี้ผมเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ เพิ่มเข้าไปโดย สร้าง ในโมเดลนะครับ แล้วก็กำหนด Status Flag เนี่ย default เป็น A นะครับ ก็จะบันทึกข้อมูลให้นะครับ โอเค edit ได้ไหมนะครับ กดปุ่ม edit นะครับ ข้อมูลก็จะถูกดึงมาแล้วนะครับ เราแก้ราคาเป็น 25 บาทนะครับ กดปุ่ม update product นะครับ ราคาก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น 25 ลบได้ไหมนะครับ ลบได้นะครับ กดปุ่มลบข้อมูลหายไปนะครับ เพราะว่าอะไรหายไป หายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรา delete ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ การทำงานนะครับ โดยใช้ blazor.net นะครับ ตาม ChatGPT ที่แนะนำนะครับ ในวันนั้นนะครับ ในคลิปแรกนะครับ วันนี้มาแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ แล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งานนั่นเองนะครับ วันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ อาจจะไม่นานนะครับ เรา ที่เพิ่มเข้าไปก็คือปุ่ม add product นะครับ ปุ่ม add product แล้วก็ ตอนแรกเราจะใช้ JS runtime เนาะแต่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เรา add เข้ามาเฉยๆนะครับ เราไม่ใช้เราเอาออกนะครับ ก็อย่างอื่นก็ตามปกติเลยนะครับ การ validate นะครับ เรามี validate ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลนะครับ ก็จะมี validation แจ้งเตือนให้นะครับ อย่างอื่นก็ทำงานตามปกตินะครับ <coughs> DB context ของเราก็ save change async ได้ แล้วก็ให้มัน redirect ไปที่ หน้า product นะครับ ตัว edit เองนะครับ ตัว edit เองก็เป็น form edit แล้วก็มีเมนูชื่ออะไรนะครับ ฟอร์มชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีพารามิเตอร์อะไรที่เรารับเข้ามาบ้างนะครับ ทำเสร็จแล้วอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เราก็วิ่งกลับไปที่หน้า Product เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ตัว main page นะ ตัว layout นะครับ ตัวเมนูนะครับ เราก็เพิ่ม เมนู product list เข้าไปนะครับ ให้วิ่งไปที่ href ไปที่ product นะครับ หน้าข้อมูลก็จะเป็น product รายการ ข้อมูล product ของเรานะครับ แค่นี้เองนะครับทำตาม ChatGPT ที่แนะนำนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่จบเรื่องของ .NET Blazor ที่เราเขียนตาม ChatGPT นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อาจจะไม่นานนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับ <coughs> อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง CodingByAmp ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่กันในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ